ฮะเออไปนี่ไปไปพนักงานเถอะเหรอ
ตามมาเนี่ย
อยู่อยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหน
เจ็ดเจ็ด
โอ้อยู่หลักเจ็ดโอ้นี่ว่า ฮ้านขายคำนางมาไลหน้าคิวรถโดยสารแขวงสะหวันนะเขตสปปลาว มีคำแทงคำหูพันหลากหลายลวดลายสายคอสายแขนแหวนต่างหูสายเอว น้ำหนักเต็มในมาตรฐาน คำมีคุณภาพ มีใบรับประกัน จ่ายเงินผ่านแอปวันเพย์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมีเครื่องแจกแถมอย่างหลวงหลาย <laughs> เมื่อแจกแจกแถมอย่างหลวงหลายมื้อนี้บรรยากาศคึกคืน ทองคำขนาดทองคำขึ้นเนี่ยนี่ นะ ทองคำทองคำขึ้นเขาก็ขาย เพราะว่าคำเฮาน้ำหนักเต็มในมาตรฐาน มีใบรับประกันนำพร้อมบ่ต้องเงินสดมาจ่ายเงินผ่านแอปวันเพย์ได้ สะดวกสบายบ่ยาก พนักงานก็งาม สาวสวย พนักงานก็งามสาวสวย นี่เด้คิวรถโดยสารก็ได้ ใครต้องข่อยตัวข่อยจึงสิตัดลงซ่องข่อยได้ ฮ้าน ฮ้านใช่ ขนาดตัวจริงแล้วแฮงงามเด้นี่งามกว่านี้นี่
ก็ก็มึง.